Ohayo みなさんสวัสดีค่ะพบกับช่อง Hime เกมเมอร์นะคะ ก็สวัสดีกับเอ่อเพื่อนๆชาว MIR four ด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกม MIR four เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำ quest คำขอค่ะ ตามหาสมบัติของจริงเนาะ ก็เราจะมาทำอันนี้กัน แล้วก็ไปรับ quest ที่ตรงนี้นะ ทุ่งหญ้าอสรพิษนี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็บริเวณนี้ ก็คุย quest คุยกับยูโฮรัง โอเค รับมาป่ะเขาบอกว่าจะอยู่บริเวณนี้ เราต้องเขียนหน้ามอง <laughs> เพราะว่าไอเกมเนี้ยเวลามันนั่นไงเห็นไหมทุกคนสีส้มๆตรงเห็นปะแต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงก่อน อ๋อ พี่คะพี่คะขอขึ้นหน่อย รอบสามละรอบสี่ เออ advance เกินเลยไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋ออย่าเพิ่งตีกันตอนนี้ เออ เก็บครับ เรียบร้อย อย่าลืมกดรับรางวัลนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย วันนี้ไม่ไปก่อนค่ะ อย่าลืมเยี่ยมไปเจนนะ บ๊ายบาย ไปเชียบ